เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผม AgainDark นะครับอยู่ในเกม Roblox ใน map กันอีกแล้วนะครับหลังจากที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะมีสถานที่มาใหม่นะผมจะมาสอนการเปิดประตูเข้าไปในสถานที่แห่งใหม่กันนะครับมันเป็นเอาไว้ทำอะไรต่างๆทั้ง craft เบ็ดอะไรต่างๆ เลยบอกเลยว่าต้องรีบเปิดนะรีบเปิดเลยก็มีของเล่นมาใหม่อย่างเช่นหอกนั่นเองนะอันนี้ยังไม่สำคัญเราจะไปสอนเปิดประตูอย่างเดียวโอเคไปกันได้เลยครับก่อนที่จะไปเปิดประตูครับผมมีโค้ดใหม่มาด้วยนะสำหรับใครที่อยากได้ skin ดาบเบ็ดดาบตัวนี้นะครับผม Rose Jungle นะผมใส่แล้วก็จะได้ skin ดาบตัวนี้มาสีน้ำเงินนี่ครับผมนี่ดาบเป็นนี้โอเคครับผมสำหรับโค้ดตัวนี้ก็อย่าลืมใส่กันด้วยนะตอนนี้เราอยู่ในเกาะใหม่กันอยู่ครับก็จะพาทัวร์เกาะใหม่เล็กน้อยกันนี่มีอยู่นี่เราสามารถซื้อ spear ก็ได้นี่ spear มันจะมี spear ขายเราก็สามารถซื้อพวกหอกอะไรตามนั้นก็ได้นะซื้อตามพื้นหรือซื้อตรงนี้ก็ได้โอเคตรงนี้เรายังไม่ประเด็นสำคัญหรือว่าอะไรเราจะพาไปเปิดห้องลับกันก่อนนะห้องใหม่นั่นเองครับผมยังไม่ได้เปิดนั่นเองครับผมตรงนี้เลยนี่ตามนี้มานี่ตรงเนี้ยมันจะมีทางลงอยู่ตรงนี้พอดีนี่ให้เราตามนี้มาเลยเราก็กดลงไปได้เลย ปึ๊บนี่พอเรากดลงมา มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ให้เรามา คุยกับคนนี้นะครับเพื่อรับ quest ส่วนของ อันใหม่นั่นเองครับผมเราจะได้ส่วนของอันนี้มานะ Temple of Eye ครับผม เอาไว้ warp อะไรต่างๆได้ครับนี่ Temple Eye ให้ดูครับ นี่เราสามารถ warp มาสถานที่แห่งนี้ได้เลยครับก็เรา ทำภารกิจพลาดหรือว่าอะไรตรงไหนก็เราสามารถ warp มาที่ที่แห่งนี้ได้เลยโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่ม ทำการเปิดประตูลับกันนะครับผมอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวตามผมมาได้เลยนี่ตามมาแนะนำว่าถ้าใครมี Advanced Glider ก็ ใช้ก็น่าจะดีมากบอกเลยว่าใช้ก็น่าจะดีบอกเลยว่าใช้ถือว่าดีมากเดินดีๆด้วยนะมันอาจจะวนนิดหน่อยนะบอกไว้ก่อนอาจจะมีวน โอเค เรามาทำอันนี้ก่อนก็คือเป็น ถ้าใครเดินตามผมมาก็อาจจะ ตามมาแต่ละที่อาจจะไม่เหมือนกันนะอันนี้จะเป็นอีกอันนึงครับผมให้เราตามหาก่อนเนาะนี่จะเป็นปลากัวเราต้องทำการกระโดดเข้าไปครับผม แนะนำว่าใครมี Advanced Glider ก็จะชิลมากบอกเลยว่า โคตรชิลอ่ะเนี่ย มันจะอย่างนี้ได้เลยโคตรชิล นี่เราก็ทำการกระโดดมาครับผมโดดมาครับ ช่างมันนะเราตายนี่เห็นไหมเราตายใช่ไหมเราก็สามารถ warp มาที่นี่ได้นี่มันจะเป็นประตูตรงนี้ครับผมที่เราต้องมาเปิดกันนี่ประตูตรงนี้เลยนี่ที่เราต้องมาเปิดกันเนาะโอเคจะทำการไปกันต่อครับลูกตานั้นอ่ะเราจะมา warp ตรงนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง puzzle เหมือนกันให้เราทำการกดแต่ละปุ่มเนาะตามนี้ครับผมนี่กดตรงนี้ ถ้าผมเดานะ ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้หนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็นี่ กดเสร็จแล้ว แล้วก็นี่ เรียบร้อยผมกดตามผมที่ผมกดไปกินนี่เลยเราก็จะได้ส่วนของ Y rune ไหมครับผมนี่ Y rune เราก็จะได้ rune มาผมนี่เห็นไหมกดตามผมไปกินนี่เลยเราก็จะได้ของ rune มาเองครับผมถ้าเราได้ rune มาแล้วให้เราไปใส่ในที่ที่เราเดินมาเมื่อกี้นี้เนาะแต่ก็เราจะใส่ทีเดียวแล้วกันโอเคอันนี้เราได้ส่วนของนี้มาแล้วให้แล้วก็ไปห้องต่อไปครับผมมาตามมาได้เลยเดินตามมาเดินตามมาอันนี้ครับผมอันนี้คืออันที่3นี่มันจะมีหมายเลขบอก อันนี้ก็เป็นเขาวงกตให้เราเดินตามมาได้เลยครับเนี่ยเดินตามผมมาได้เลยเดินตามผมมาได้เลยก็ เดินเดินดีๆครับผมอย่าตายครับอย่าตายบอกเลยว่าห้ามเด็ดขาดห้ามเลย เอ้ยมันทางไหนวะฝั่งนี้นี่หว่า ยากเหลือเกิน ฝั่งนี้ใช่ อย่างนี้ปะวะ ถูกทางปะวะ อ้าวตัน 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 เอาเดินกลับใหม่ งั้นผมลองทางนี้ด่วนเผื่อจะถูกเผื่อจะถูก เดินมาปุ๊บ เดินมาอ้าวตัน อย่าชนนะอย่าชนนะบอกไว้ก่อนห้ามชนเด็ดขาดเลยนะชนแล้วเรียบร้อยเลยนะ อันนี้ที่เตือนไว้ก่อนนะวันนี้ชนก็เรียบร้อยครับ มาฝั่งนี้ไอ้ฝั่งนี้ตัน ปึ๊บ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 มานี่มานี่ นี่กลับทางเดิมมาวะเอาตัน โอ้ยมันเดินไปทางไหนวะเนี่ย เดินเดินมาเรื่อยๆอันนี้เดินมั่วละ เดินมั่วเจอเฉยโอเค อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเดินเดินมั่วๆแล้วกัน แนะนำว่าให้เดินมั่วๆแล้วกันนะเพราะว่าผมไม่รู้จะบอกยังไงเนาะมันค่อนข้างงงอ่ะเนี่ยผมได้รูนมา2อันแล้วมันต้องการทั้งหมด5อันนะผมโอเคมา ไปเลยเราไปอีก puzzle นึงกันต่อเลยแบบแม่งไม่มี how to อะไรทั้งนั้นอะแบบเดินมั่วๆมั่วล้วนๆอันนี้เป็น parkour ปะเราผ่าน parkour นี้กันนะอันนี้เป็น parkour ให้เราห้ามตกเด็ดขาดเมื่อกี้นี้ผมตกไปก็เลยแบบเรียบร้อยเราห้ามตกเด็ดขาดนะแต่การทำ puzzle ให้ผ่านนะบอกไว้ก่อนนะว่าห้ามตกนะ ห้ามตกห้ามตก ห้ามตกเด็ดขาดเลย ห้ามตกเด็ดขาด เกลียดมาก เกลียดมาก ปึ๊บโอเคเราผ่านแล้วนี่เป็นไงนี่เราก็ได้ตัวของ rune มาแล้วอันที่3ครับผมไปเราไปอันต่อไปก็ได้เลย ชึบ คือเราต้องเดินสำรวจไปเรื่อยๆก็ถ้าใครดูตามผมก็ เราเอาก็กอส่วนที่เราไม่สามารถผ่านได้นะแบบ ประมาณไหนอะไรตรงไหนตรงไหนจำเป็นต้องดูก็ผ่านเราก็สามารถ ดูเอาแล้วกันเนาะดูกอไปตรงที่ผมผ่านตรงนี้ดีกว่าอะไรอย่างนี้มันจะง่ายกว่า อ่ะอันนี้ครับผม อันนี้ก็ให้เรามองขึ้นไปข้างบนนะผม มองไปบนมันจะมีทางบอกครับ นี่มันจะมีทางบอก โอเคเรามาถึงละ โอเคผมมาถึงละ ก็เดินระวังระวังครับผมบอกเลยว่า โอเคผ่านแล้วครับ กว่าจะผ่าน <laughs> ตอนนี้ก็ได้รูนมาทั้งหมด 4 อันแล้วผมเหลืออันสุดท้ายแล้วครับ ตอนนี้ไปเราก็กลับเหมือนเดิมครับ ในการ <laughs> ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆบอกเลยว่าต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจริงด้วย อันนี้ผมไปดูวิธีมาผมเลยรู้ว่ามันต้องโดดตรงไหนบ้างโอเค ก็ให้เราโดดมาตรงนี้ก่อน แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็มาอันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็บินแม่งเลย <laughs> ผมบอกเลยว่าบินมาเลยง่ายสุด บินมาเลย จบอันสุดท้ายผมบินเลย ก็เราทำการเก็บรูนทั้งหมดครบแล้วนะครับผมให้เรากลับไปที่เดิมของเราเลยครับ นี่ตรงนี้เลยให้เราวาร์ปมาตรงนี้เนาะ เราจะมาทำการเปิดห้องนี้กันโอเค พอเราทำการเอารูนมาครบเป็นที่เรียบร้อยครับผม ให้เราทำการดูว่าสัญลักษณ์อันไหนคืออันไหนเนาะ นี่เราก็ดูเอาว่าอันไหนคือเหมาะกับอันไหนเนาะ เราก็สังเกตเอาครับ นี่อันนี้เป็นสีเขียว อันนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอันนี้ ดูเอาให้เราดูเอาว่าสัญลักษณ์อันไหนเหมาะกับอันไหนนะครับ ให้เราดูเอานะ จริงๆถ้าใส่ไม่ถูกมันก็จะบอกว่าเราใส่ไม่ถูกอะไรอย่างนี้ แต่ผม ใส่เรียบร้อยครับผมนี่เราทำการใส่หมดปุ๊บประตูนี้ก็จะเปิดครับ ก็ประตูตรงนี้เปิดคืออะไรมันคือสถานที่ตกปลาที่ใหม่ครับผมนี่ ก็คือมันจะมีปลาอีเวนต์ด้านบนเนี้ย ทำการเกิดเข้ามานะแล้วเราก็ทำการตกได้เลยครับผม แล้วก็บอกไว้ก่อนนะว่าไม่มีเบ็ดใหม่นะ นี่ไม่มีเบ็ดใหม่นะไม่มีเบ็ดใหม่นะเบ็ดใหม่เราต้อง craft เอาทั้งหมดครับผมเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการหา craft เอาที่หลังแล้วกันนะว่ามาสอนเปิดแค่เปิดประตูก็เหนื่อยแล้วบอกไว้ก่อนว่าเปิดประตูก็เหนื่อยแล้วก็มาสอนวิธีการเปิดประตูก่อนแล้วกันเนาะส่วนไอ้เรื่อง craft ของหรือว่าอะไรไงแล้วก็มันใช้ของค่อนข้าง เยอะเลยด้วย แล้วผมก็ยังไม่รู้วิธีการหาที่แน่ชัดด้วยก็มาสอนเปิดประตูก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวถ้าหาของอะไรไงเดี๋ยวจะทำคลิปให้อันนึงแล้วกันนะผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อะไรไงก็สามารถแชร์เพื่อนๆให้ดูได้นะ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วกันครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเป็นแรงใจกับช่อง AgainDark ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เจอกันพรุ่งนี้ครับผม บ๊ายบายครับ